สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ มือดำปิดปีเลย ตอนนี้ก็ ต้อง เข้าเมืองด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยครับ ก็จะไปซื้อสายพานตัวเดินครับ เบอร์ SB 58นะครับผม ของ DC 68นะครับ เพราะว่าในเขตพื้นที่ตำบลผมมันไม่มีนะ ก็เลยต้องเข้าตัวอำเภอเลยครับ เข้าไปที่อำเภอเดชอุดมเลย นะครับ เป็นงานด่วน ฝนก็ตกครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ฝน ตั้งแต่เมื่อวานครับ ฝนตกแต่เมื่อวานนะ ยังไม่ได้หยุดตกเลย นะครับผม ผมก็ไปเอาของแบบด่วนๆครับตอนนี้ นะครับ แต่ก็ไปด้วยความระมัดระวังแหละ อันตรายนะครับ บรรยากาศแบบนี้ ถนน ลื่นนะครับ ขับรถระมัดระวัง ที่ไหน ตกมั่ง ที่ไหนไม่ตก แถวตำบลผมไม่มีเลยครับ สายพานSB 58นะครับ ของ DC 68งงเลย แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะ ผมใช้ของ DC 60เกี่ยวจนจบฤดูกาลนะครับ แต่ปีนี้ผมต้องใช้ตรงเบอร์ มันจะได้สายพานมันจะได้ไม่ยาวเกินนะครับ ก็ถ้าเป็นของ 60 นี่ก็จะเป็น SB 59นะครับผม จะใช้ร่วมกับ 70 นะครับ ตัวเดิน 70 จะเป็น SB 59 เหมือนกัน นะ ต้องวิ่งเข้าเมืองครับ ตอนนี้จะเข้าไปดูกันที่ร้านมีชัยกันดูว่าจะมีอะไรไหม ถ้ามีชัยไม่มีก็จะไปลุงจำรูนนะครับ ถ้าลุงจำรูนไม่มีก็ ศูนย์นะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า โอ้ยเหนื่อยเลยครับ เนื่องจากว่า มันขาดไปเส้นหนึ่ง ไปกันเลยครับ ตอนนี้ข้าวแถวบ้านผมเห็นไหมเหลืองเต็มทุ่งเลย แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่าฝนมันตกนี่แหละครับ มันเกี่ยวไม่ได้ ฝนตกมา2 วันติดนะครับ ส่วนของผมข้าวเหนียวผมก็เก็บเรียบร้อยนะครับ ข้าวเหนียวตัวเองเห็นไหมครับ ข้าวเหลืองแล้วนะครับ นี่ข้าวโซนอุบลเหลืองแล้วนะครับ ซึ่งรถเกี่ยวใหญ่โซน อยุธยาสุพรรณบุรีลงมาเต็มเลยปีนี้นะครับนู่นข้าวเหลืองเต็มทุ่งหมดแล้วครับ ปัญหาก็คือ มันยังไม่สามารถลงเกี่ยวได้เนื่องจากว่าฝนมันมานี่แหละ ฝนดีเหลือเกินปีนี้พี่น้องเอ้ย ใครที่ใช้รถใหญ่ก็ระมัดระวังนะครับ ไม่รู้จะจมกี่หลุมนะครับ แต่ละคันปีนี้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง เขต อำเภอแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นปากทางหนองยาวครับผม พื้นที่ที่ผม มาทำมาหากินกับเจ้าอินดี้นะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะที่ร้านมีชัยก่อนครับ อันนี้ทอแท็กเตอร์ครับ ทอแท็กเตอร์ขายรถเกี่ยวรถไถเหมือนกัน ผมไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปเขาเท่าไหร่ เมื่อก่อนผมมารีวิวมาถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปที่ ร้านมีชัยก่อนครับ มีชัยนอก อันนี้สาขาใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปตรงนี้นะครับผม ว่าเขาจะมีไหม SB 58นะครับผม เอาละ มารอลุ้นกัน จะมีให้ผมไหม ไป มีไหมเนาะมาถามดูกัน ไอ้มีสายพานเบอร์ SB 58บ่
ใช่รถยังคะ
สายพานรถเกี่ยวKUBOTA DC 68ครับ
ที่68
แมน SB 58เบอร์มัน
อ๋อลองสั้น
โอ้อันนี้ผมเข้ามาที่ร้านมีชัยยังเกาะมีชัยย่นครับ ที่แรกผมเข้าใจนึกว่าเพิ่นเป็นมีชัยเดียวกัน ถือโอกาสรีวิวให้เพิ่นไปเลยอ่ะ <laughs> ไอ้มีชัยย่นนี่สิอยู่ปากทาง หนองยาวครับ นี่หนองยาวเข้าไปนี่ เลยอูสางนั่นมานิดเดียวครับ อยู่ ถัดจากร้านสร้างแพมาครับ แพดีเซลนะครับ ช่างแพดีเซล นี่เพิ่นขายอะไรรถเกี่ยวทุกชนิดคือกัน นะครับ ผมก็เลยแวะมานี่ อันนี้เป็นของมิตซูแม่นบ่ MISUBA พวกรถเกี่ยวใหญ่เขาเจ้าใส่ของ MISUBA เอาเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใส่เบิ่งครับ ถ้ามันดี ก็เฮาก็บอกต่อกันไปนะครับผม กะ เอาเส้นหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ เอาเส้นหนึ่ง นะครับตะเลิดมาฮอดอำเภอเดชอุดม ถ้าเป็นของKUBOTAมันเส้นเท่าไหร่
1,450ค่ะ
1,450เฮ้ยสิเอาของKUBOTAใส่เลย <laughs> ให้ตัวใดครับ เบอร์58KUBOTAตัวใด เดี๋ยวเฮาเบิ่งครับ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งนำกันไปพี่น้อง อันตัวใดของKUBOTA นี่ครับ ตอนนี้เพิ่น อันนี้เพิ่งมาเปิดเนาะ เพิ่งมาเปิด
เปิดนานแล้วค่ะ เอ่อ
ผมก็บ่ได้สังเกตเด้อคือ นี่บ่เบอร์58ของKUBOTA
แต่ถ้าของ จะมีแต่60ค่ะ58 ไม่มีมีของมิซูใช่
โอ้มันเหลือ อ๋อถ้า58ก็มีแต่ของMISUBA
ค่ะ
โอเค นะครับเอาของMISUBAไปบ่เป็นหยัง นะครับ เส้นหนึ่งครับก็ราคาก็ย่อมเยาครับ ถือว่าบ่แพงปานใด เส้นหนึ่งตก900กว่าบาทบ่
800
800โอ้ ถือว่า900เนาะ890นี่ครับผมเอา นะครับเดี๋ยวก็สิได้มา ใช้บริการกันนะครับพี่น้องก็ฝากไปถึงพี่น้องรถเกี่ยว รถ ไถก็ผู้ใดอยากได้อะไรรถเกี่ยวก็นี่ครับก็ลองมาสอบถามเพิ่นเบิ่งเอาถือโอกาสรีวิวให้เพิ่นไปนำนะครับ ไหนๆผมก็ได้มานี่ อยู่ปากทางหนองยาวครับก่อนถึง ลำน้ำโดมเข้าตัวอำเภอเดชอุดมครับผม นี่ครับฝากเบอร์ได้เด้อครับ
ค่ะได้
ฝากเบอร์ได้นี่บ่ฝากเบอร์ในคลิป
อ๋อ 094ค่ะ 914 2775เดี๋ยวหนูเอานี่ให้ก็ได้
0 0 ครับ094อีหยังหรอผมก็ลืมแล้วว่างั้น <laughs> นี่ครับผม0949142775ครับ087 66เอ้ย655 6879นะครับร้านมีชัยยนต์นะครับ
ค่ะ
หรือขันมาหาเพิ่นอะไรเพิ่นบ่มีก็พูดละตะเลิดเข้าไปในตัวอำเภอพุ่นครับ
ค่ะ
มีใช่คือกันอันนั้น ผมก็หลงเนาะ นี่ครับก็ฝากให้พี่น้อง FC ไว้ครับผมเพียงเท่านี้ครับได้สายพานแล้วเดี๋ยวสิรีบไปใส่ครับจะได้ลองกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับผม ได้อะไรแล้วดีใจแล้วครับเตรียมตัวกลับบ้านได้นะครับ ไป โอ้
อันนี้มาจะใส่
บัวงามครับ มาจากตำบลบัวงามครับ